สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีไหมแม่แป้งก็ช่วงนี้ก็ทำงานหนักนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ มีพนักงานที่ว่า เขาไม่สบายเยอะนะคะ แล้วก็ลาป่วย แล้วก็ลาไปเที่ยวนะคะ ในช่วงเทศกาลของคริสต์มาสนะคะ แม่แป้งก็รับงานรัวๆนะคะ เห็นทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์เลยนะคะ ตอนนี้ทำไมมีอันนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีกฎใหม่มาอีกรอบนึงนะคะ แต่ก่อนบอกว่าไม่ต้องใส่อันนี้แมสก็ได้ แต่ตอนนี้คือมีอีกรอบหนึ่งว่าให้ทุกคนต้องใส่แมสแล้วก็ใส่ VC นะคะ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ ก็ <laughs> แม่แป้งแค่มาแอบมาบอกว่า Merry Christmas ทุกๆคนนะคะ
Merry Christmas เพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่แป้งวันหยุดนะคะเพราะเขาจับฉลากกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เป็นวันคริสต์มาสตั้งแต่เมื่อวาน แต่แม่แป้งต้องไปทำหน้าที่ดูแลคนไข้นะคะ ทิ้งคนไข้ไม่ได้นะคะ หน้าที่ต้องทำนะคะ หน้าที่ต้องมาก่อนนะคะ ก่อนครอบครัว คนไข้ต้องมาก่อนครอบครัว <laughs> ไม่ใช่ครอบครัวต้องมาก่อนคนไข้นะคะ แล้วเมื่อเราสละอย่างนี้แล้วคนไข้ต้องมาก่อนนะคะ โอเคนี่ค่ะ นี่จะเป็นของขวัญที่แม่แป้งตั้งใจเก็บมานานมากเลยนะคะ เพื่อวันนี้เลยนะคะเนี่ย อันนี้ของน้องเคนนะคะ ของน้องอเล็กซานเดอร์ใส่ลงไปแล้วนะคะ แม่แป้งปิดผนึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ของน้องสโรชาใช่ไหมคะ ของคุณพ่อค่ะไม่ใช่ว่าแม่แป้งมาอวดรวยอะไร นี่เป็นเงินที่แม่แป้งทั้งได้ YouTube ทั้งทำงานทั้งเก็บเล็กเก็บน้อยเพื่อวันนี้นะคะ คือกว่าจะได้นะคะ ตอบแทนที่ลูกๆอยู่เคียงข้างตลอดนะคะ ตอนแม่แป้งลำบาก ลูกสาวของแม่แป้งแล้วก็สามีแม่แป้งไม่ปล่อยมือแม่แป้งเลยนะคะกุมมือไว้แน่นเลยนะคะ จับมือกันร้องไห้มาด้วยกันเป็นปีๆนะคะ จนถึงวันนี้คือเดือนสุดท้ายของปีนี้ แม่แป้งปลดล็อกชีวิตตัวเองนะคะ หมดหนี้หมดสินแล้วนะคะ จากชีวิตแม่แป้งตอนนี้ก็เริ่มต้นใหม่ๆดีๆ เริ่มต้นปีใหม่ที่ดีๆเลยนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตแม่แป้งก็จะมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มนะคะ แม่แป้งดีใจมากมากเลยค่ะ คิดว่าจะไม่ถึง คิดว่าจะไม่ได้ แต่แม่แป้งเก็บจนได้ค่ะ นี่ค่ะ ป่าเดี๋ยวแม่แป้งพาไปดูของขวัญนะคะ ว่าเราซื้ออะไรเราเก็บเราทำกันยังไงกินกันยังไงนะคะ จ้าตามมาค่ะ อือหือคุณพ่อใส่สูททำกับข้าวเลยจ้าจะเอ
จะเอ๋
ทำอะไรคะว่าเยอะหรือ นี่ค่ะ นี่คืออาหารของคริสต์มาสนะคะ จะมีต้มไข่นะคะ แล้วจะมีลูกชิ้นฝรั่งนะคะ แล้วจะมี Prince Court ก็คือฮอทดอกนะคะ แล้วจะมีแฮมนะคะ
แล้วจะมีนี่ค่ะ ปลาแซลมอนนะคะ ไวแดนเบบี้ อันนี้อะไรอ่ะ
Hovmästarsås, det är gott med lax.
แล้วจะมีนี่ค่ะ ราบิไออันนี้สีแดงนะคะเขาเรียก rödbetssallad นะคะ อันนี้จะอร่อยมากแม่แป้งชอบอันนี้ ออกเปรี้ยวๆหวาน
Här.
ๆนี่แล้วก็จะมีซีเหมือนเขาเรียกเหมือนปลาร้าฝรั่งมากกว่าปลาร้าดองอ่ะ
Där inne.
เดี๋ยวไปดู เห็นปะข้างในนี้ก็จะเป็นว่าเฮแต่ได้
Jansson frestelse.
ยอเซนเป็น มันฝรั่งใส่อะไรมั่งไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูเนาะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีเนาะสุกแล้ว นี่ค่ะแม่แป้งจัดโต๊ะเกือบเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอแค่คุณพ่อเอา อาหารมาวางนะคะ Varsågod alla sitta
Alex, vill du ha köttbulle?
gubben
Ja, jag ska ha något.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ามาเด้ออาหารบ้านเขา อาหารประเภทนี้บ้านเขาเราวันคริสต์มาสเนาะ มาเด้อมากินน้ำกันมา นี่ค่ะของขวัญวางไว้หมดแล้วชาดาเหลือแต่ของแม่แป้งอันสุดท้ายนะเดี๋ยวจะเอามาให้เขาครั้งสุดท้ายนะคะ โอ เค
Nu ska vi se här vad detta är för något.
บา ยาน
God jul Surri önskar Ken och Alex.
Nämen, var den där? Tack så mycket. แม่ได้แล้วนะคะ จากน้องเคนกับน้องอเล็กซานเดอร์
Ken, Ken, god jul och gott nytt år önskar stora syster. Kolla Ken.
ไม่ได้สดแล้วโอ้ย Vill du öppna baby? Vill du öppna? Alexander, vill du öppna?
Ken, öppna. Till Alex, god jul och gott nytt år. Stora syster. Alex,
Eller kom och hämta baby.
kom här.
Hämta din paket.
ละแม่สโรชาถือไว้ให้แม่ถ่ายตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแม่มา
God jul, Ken! Mamma, pappa. Ja, det här, jag tar mina födelsedagsgrejer här så man kan lämna Kenneth.
โอเค Den from lilla tomten, riktigt tomten. Så där här.
Grattis på födelsedagen önskar mamma och pappa lite mig. Jag
Ken, god jul. Varsågod, baby. Ja, nej men. Alexander. Alexander, kom. Ta den. God jul, baby.
Alexander, nu får du ta del lite grann.
Ta den. Kom. Tack så mycket. Kan du öppna här? Sitta här och öppna. Kom här. God jul. Jul, Rosa.
ขอบคุณค่ะ
God jul, ครับ
Vad är det här?
Öppna.
11, vad är detta?
เอากันเปิดก่อนนะเอามาคนละ
Vad har du gjort, baby? Jag önskar mig inte något.
Tada!
Vad händer? Gillar du den, Ken? Gillar du den?
What?
God jul!
Skoja?
Nej. God jul!
Oh!
Shopping.
What?
Alexander, kom öppen din.
Öppna den då, Alexander. ขอบคุณค่ะ
Varsågod. Ken? ไม่สนเลยกู ไม่สนกระตังเลย
ได้รูบอล
God jul!
Jag har också
เท่าไหร่
ได้ 5,000
นับหรือยัง 5,000 Hur mycket?
Jag tror det var 8000.
Aha.
Inte klokt. <laughs>
God jul!
ขอบคุณค่ะ
Varsågod.
Jag blir faktiskt chockad.
Alexander, hur mycket har du fick?
Hur mycket fick, kan du kolla?
เตียงเล่นนะคะ อันนี้ไม่ใช่เตียงนอนเล่น
Kan du räkna?
Oh.
100.
1500. Ken, hur mycket det?
Så mycket pengar, Alec.
Va? Ser det bara tre?
1500.
Det
Det är jättemycket.
Du kan köpa mycket grejer som du vill.
Du kan köpa
Leksak.
Saker.
Varsågod. Ja.
Kan titta, jag också en.
Du kan följa med syster köpa allting du vill. Ja, varsågod. Ken?
Oh.
Alexander, Ken öppna. Hjälpa.
Alexander, kan du öppna din?
Det är Ken som öppnar den.
Ken, Ken öppna den. ไปอย่าไปได้ก็แล้ว
Ja, pappa
Det är på väg från mamma.
Ser om den.
Ken?
Du vänder det här.
Han fattar ingen lapp. Ken?
Wow!
Ken, kolla här! God jul, baby!
Vet du vad du kan köpa för det, Ken?
Shopping.
Shopping! Du kan köpa.
Det var säkertกระดาษเลยกูไม่
Rob.
Ska mamma eller pappa spara för dig?
Jag sparar i den. Tack så mycket.
เปิดก่อนไม่ได้เยอะเหมือนกัน
No.
En robot.
ลูกๆเปิดไปแล้วอันนี้อเล็กซานเดอร์เปิดให้แม่เรียบร้อย อันนี้จากใครลูกคุณยูเอ็นนะแคนนะให้เปิดของ มึงก่อนดีกว่าเป็นเด
Jag måste klippa tror jag. Jag måste hämta sax.
อันนี้ของจากลูกสาว
Vänta.
นะ คะ
Jag ska hämta sax. Vänta.
อันนี้จากลูกสาวโอ้ย
ระวังบาดมือแม่อันนั้นมันหยาบมากเลย เดี๋ยวลุงเอากรรไกรก่อนโอ้
นี่อยากได้จัดรุนแรง
Ken fick du din robot?
อุ้ยคิกอะไรเนี่ยของคิกเลยเห รอ
Vi ska klippa upp den här, måste jag så.
Ja.
แค่กล่อง เฉยๆ
Jag tror du måste ha saxen, Alex.
แล้วแค่กล่องเหรอ <laughs> ซื้อกล่องมา
อีกข้างหนึ่งไอ้ข้างล่างน่ะอ่ะฮะ
โอ้
Hur får man loss den, Alex?
จะได้
Fick du?
Nej.
Du måste här klippa också där.
โอ้โอ้ยเจ๊คล่าโอ้ยสั่นจ้ามือสั่นสั่น
What? Wow.
Yep.
ได้หลายๆจ้าดาหนึ่งกล่องได้ตั้ง เยอะค่ะ
Måste man ha batterier om? Vi har batteri, Alex.
ขอบคุณ มากๆจ้า
De små ja, och så börjar man skruva också.
แดน
Ja. Vi ska gå och sätta till batteriet här.
อันนี้ใช่ไหม
Jakob, jag klarar det!
เอากรรไกร
Klarar du den?
Ja. Mamma, utan en saxen.
Duktig du är, Alex.
โอ้ยjag klarar det utan sax.
โหเปิดกล่องเละเลยเนาะ
นี่ Adidas Adidas โอ้ tack så mycket
หรือว่า
ทำงานน่ะ
คิดว่าน่าจะถูกไซส์แหละ
ไซส์แหละเพราะว่ามันไซส์พอดีเลยเพราะว่ามันเจ็บเท้าถ้าไซส์เล็ก37พอดีแม่เลยอะ
เผื่อแม่ใส่ถุงเท้า
ขอบคุณค่ะ
หนัก
ใส่ทำงานเนาะเนี่ยหน้าร้อนอ่ะเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันจะร้อนเกินมันไม่มีหมองระบายอู้สวย
อือฮึ
Du måste ha en sån skruvmejsel eller så leta efter.
มันมี defekt ด้วย เออ jag har den i väskan, tog med mig en.
โอ้แพง
Jaha, vi får vänta lite, vi ska hämta batteri, Alex.
จัง
Vi har det.
ซื้อแพงใช่ไหม
Vi kan fortsätta filma så jag vet inte.
Räcker det räcker
Vill du ha en sax?
Elna känner för oss
Ja.
Jag ska hämta den.
för den อันนี้จากปู่กับย่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
Nej.
ทาดา
Wow!
ว้า
<laughs>
วเทียนนะคะเป็นเทียนสวีเดนนะคะอู้สวยอ่ะอันนี้อะไร
Jag ska hjälpa dig.
โอ้เป็นผ้าห่มโอ้เป็นนี่ค่ะสเตเป็นผ้าขนหนูนะคะ
Vänta, vänta.
ว่าดันที่จะขอบติดไหมอันนี้ของเอลซาแคนอเล็กซ์ใช่ไหมว่าดันเอลโลตุ
Lotto.
<laughs>
คุณแม่จะรวย80,000 ล้านนะคะเนี่ย เป็นลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ขอบคุณค่ะ Vem är det God jul จากขอบสุริแดนปู่กับย่าจ้ะ ปู่กับย่าอีกแล้ว
Det var från Elna och Kenneth också, va?
เขาห่อสวยๆ โอ้ย
Ska jag plocka upp från Star Wars? Ja.
Vad är det? Nämen.
Vad är det?
För kan ha någonting inne.
Värmeljus. Man kan ha ljus i den, eller man kan ha saker i den, tror jag, en låda.
Ja.
Oh, ja, det är jättebra.
Jättefint.
Vi...
ใส่ของจำเป็นนะคะ ใส่ของในนี้ ค่ะ น้องเนี่ยรัก มาดิน อันนี้คุณแม่เปิดของคุณแม่เปิดหมดแล้วสดาเดมินแฮ Så tack så mycket. Så allt.
Mm, ska jag öppna det jag fick av Sarossa?
Vad? Jag till din.
Se vad det var för något.
Jag din.
Jag börjar med denna.
คุณพ่อนะคะ คือบ้านรกมากตอนนี้ จ้าเอ อันนี้จากคุณแม่ให้คุณพ่อนะคะ เครื่องดูดฝุ่นนะคะจ้าดา
I love it!
หัวเราะกักๆเลย พ่อบ้าน ไม่เคยดูดฝุ่นนะคะ ไม่เคยทำความสะอาดบ้านมีแต่พ่อนะ
Från
Alex, jag måste
From Sarosa.
Sarossa, ja. Oh!
Vad den? Adidas också.
Wow!
Wow!
Perfect!
Perfect.
Och den här stolen kanske är
Ja, jag ser vad det jag brukar ha, vad är det för storlek?
41 eller någonting.
Ja, jag brukar ha 40, 40, ja, 41, brukar 40, 41, så tror jag att det ska vara.
Ja, det passar.
Jag byter med när du kan gå och byta
Ansikte lite.
Nej.
Öppna den först då. อุ้ยลองเลยกู ไม่ค่อยเห่อนะโอ้ passar.
Det var jättebra.
Ja.
Jättebra.
Bytt ansikte
และรองเท้าอาดิดาสจากลูกสาวนะคะแม่ก็ได้นะ
Annars kan vi byta.
Nej, men jag tror han var
คะ
Det heter unique
faktiskt.
För 40 så väldigt svår.
record.
Ja, men de är perfekta. För det går
Jag
Det går bra.
perfekt fram. Ja.
Jag kommer kolla.
Perfekt, tack.
Tack.
Och den jag är jättekul. Kan du läsa rekord,
Åh!
อ๋อ
Vad är det?
Guinness rekordbok? Det är alla rekord i hela världen, Alex. Man kan läsa.
อันนี้เป็นเตียงนั่งเล่นของลูกๆนะคะ
Ja, ja, ja,
Kan, vänta.
ja, sitter för det, du mitt ansikte.
คือรกมากตอนนี้เต็มไปหมดเลย เต็มบ้านไปหมด
Den ska vi se om du gillar, Alex.
อันนี้อะไรลูก
Kan ni
Vi kan byta den om du inte vill ha den som är där.
การ์ตูนอะไรเนี่ย มันวิ่งได้ใช่ไหม
Vill du ha den?
Ja.
Ring där. Nej.
Vet du vad det är för något?
มันวิ่งได้เหรอ
Har du sett, Alex?
ปาดอะไรเนี่ยอเล็กซานเดอร์คนละ
Nu ska ni. Åh, Minecraft.
ไม่ครับ โอ้ย <laughs> บรีไหม
คือรกจริงๆ
Det här då? Jag öppnar lite ordentligt.
Vad är den?
Det är den jag fick av Elna och
ของน้องอเล็กซานเดอร์กับน้องแคนนะคะ
Tycker du inte om det?
เอซักซัน
För det tog ganska mycket jobb.
Ja, nej. Det är klart.
เกียร์
Jag ska berätta att Henning fick också en sån här. Jag köpte en till Henning också. Och till Ken och Alex.
ว้าวอเล็กซานเดอร์คนละ
Kolla där banan.
Jag vet det.
Man kan ha loop.
För jag har dem med större. Så den här.
อเล็กไม่เอาหนูเอานะแม่
Där.
เจ้าเคน ว้าว
Kolla Ken, man kan köra boom boom.
Ja.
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 Så kör med dem, trycka.
Den är min.
Ja.
Det är min.
Alex och din.
อ๋อ den är till dig, den till mig.
Vi se vad,
Alex.
ja, ska vi se
มีการชี้ใส่ตัวเอง den är till mig.
Här är Ken också.
อ๋อ
Från
เอิบนะ
mamma och pappa.
เราจะต้องเป็น
Oh, kolla Ken!
ว้า
Spiderman.
ว
แคนก็จะbatteri.
โอ้แคนสไปเดอร์แมน
Kolla Ken.
แคนว้าวฮึ
Vi kan låta dem plocka svamp.
Har du någon mer Jack här?
Ja, det är mer till. Ja, jag fick av Elna.
Jag ska kolla om jag fick batteri.
มันมีแบตเตอรี่เยอะอยู่
Jag
Från
อันนี้จากปู่กับย่าให้คุณพ่อนะวันเกิดนะ
Wow!
เอาถุงเท้าสวยไว้เดินแฮะ
Det var från dem också i födelsedagspresent. Ja. Men jag öppnar nu. Fuskar.
ว้าว Kalsongen samma kalsongen, kalsongen.
Kalsong. Jag visste det.
Vem är det låda? Kan du öppna allt
Den?
Ja.
God jul kan jag önska farmor och farfar. Det här vet jag inte vad det är för något.
Den också. Öppna inte allt än.
Jag vet faktiskt inte vad det är för något. De är inte sagt.
Det här var din Ken.
Ja.
Ja, det är din robot.
Kolla Ken. Här kommer från Elna, Kenneth och Connecto. Oh, vad är detta? Det ser ut som kläder tycker jag.
Jag sätter igång.
Vad är den? Wow! Ken, kolla! Ken!
Wow, kolla dinosaur!
Hallå, vad
โอ้ยลูกไม่สนเลยกูได้ของเล่นจากพี่
Jag är intresserad av den. Och så byxor också.
อ๋อ det passar. อ๋อ Det är mer.
God jul Ken, önskar mamma och pappa. Vad är det för något?
Ja, vad är den?
Nämen
Minecraft.
Minecraft อ๋อ
Ken, kolla. Minecraft.
<laughs> Alexander var pengar?
Alex,
Ja, det här är också.
eller
God jul. Önskar pappa och mamma.
Den måste ha batteri today.
Mm. Ja, vi har massa batterier där ute.
Den måste ha batteri. อันนี้หนูช่วยน้องหน่อยหนูจะได้กดเล่นใส่แบตเตอรี่ให้น้องหน่อย อ๋อ มันเป็นอันนี้นะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ ไอ้ตรงนี้พอกดมันจะมีเสียงร้องของสัตว์ออกมานะคะแม่แป้งซื้อให้ลูกนะคะ ก็จะได้ศึกษา
Mjau.
เงี้ยว
Ja, det går.
Det var här också, Ken, till dig. Från mamma och pappa.
Jag kan trycka på Kan jag lägga ner den på... Den kommer inte gå där. Kom.
ว้า
Minecraft.
ว <laughs>
Ken, vad är det?
Minecraft.
Han var intresserad av robot nu. Jag tror att det var allt.
Alexander, vad din pengar? Vad tycker du köpa?
Kan du prova den, Alex?
Du ska
Ken?
inte köpa någon, baby?
Nej.
Du inte önskar någon som du vill köpa?
Nej.
Nej, men
Alex, vill du prova den?
vill du spara? Ska du spara? Gubben? Ska du spara?
Alex? Alex, vill du prova den?
Oj, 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 oj.
อ๋อ อ๋อ มันพูดได้ มันคุยกันเองใช่ไหม
Kolla, Ken är lite rädd. Eller han är avvaktande. Han vågar inte riktigt gå fram till roboten.
อุ้ยยืนช็อกอยู่
Han är chockad.
Kom här, gubben.
Kan du kan spela in din röst här. Hallå? <laughs> Vill du dricka vatten?
Nej.
พ่อลูกช่วยกัน
Nej.
Vill du ha mjölk?
Nej.
Cola?
Nej.
มันจะเสร็จไหม มันจะได้ไหมเนี่ย
Jag tycker inte.
Snabbt.
มาตรงนี้
Ja, vänta.
อันนี้ของเล่นของแม่กับลูกสาวนะ
Nu. Så ja. Och sen.
ฮัลโหล
Så ja.
พ่อกับลูก
Ja, bra.
พ่อกับลูกอยู่ตรงนั้น
Nej, jag måste ha lite mer fart.
Vad heter du? Nej, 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 inte bråka. ไม่ตีกัน ไม่ตีกัน
För dåligt.
ตบมือเขาจะได้ยินเหรอ ฮัลโหล สวัสดี
För sakta.
แม่ต้องกดตรงนี้
Man måste.
record voice
Record ไว้เหรอ
แค่บอกให้ตบมือทำไมนี่
ตบมือใช่ไหม
ไม่รู้
อ๋อเห็นไหม
Och så gör jag nytt försök.
ไปเดินไปตรงนั้นเดินเดินเดิน
Här var du, Alex.
ฮัลโหล
คนเหอของเล่นนี่ได้ตามสุก้าใหม่เครื่องดูดฝุ่น
I love it.
ดูดเข้าไป
<laughs>
Det vill inte låta någonting också. นี่จ้ะ โอ้
Nej, varför är svängarna så dåliga?
Är det inte bra?
Ser ut bara fortfarande köra.
Inte använder det för någon lite så här.
อะไร นะ
Man ska bara, okej, men det gäller inte stanna.
Nej, kör till.
อ่า แล้วโอ้
Wow!
Oh, kul.
Oh!
Oh.
Måste lära.
ของเล่นจากปู่จากย่านะคะซื้อให้น้องอเล็กกับน้องเคนนะคะ
Oh! Där gick det ju, Alex.
แต่ดูเหมือนคุณพ่อจะสนุกกว่า
Man får inte släppa för mycket på gasen i svängarna då.
ลูกนะคะเนี่ย
Sätt in lite till då. Nej. Du måste sitta i.
เออ
Wow!
Kan vill du köra? Ja.
Varför är det så? Det var ju svårt för mig till och med då.
Du inte bromsa baby. Så. Nej men.
Nej, dålig.
Se Alexander han.
Kolla Alex, jättebra.
Så. Oh. แข่งกันเองเอา
Nej,
คุณพ่อ
herregud. En gång till, Ken, jag ska bara lära mig här.
โอ
Och där måste man stanna lite i svängen.
้ เอา
Man måste gasa fullt.
โซ่กระเด็นออกนอกรั้วเลย ค่ะนี่แหละครอบครัวน้อยๆแม่แป้งจ้าเดี๋ยวไปแล้วจ้า Merry Christmas ทุกคนฮัลโหลอาลา Merry Christmas จีอาลาแจ็ค
Merry Christmas!
Hej då สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
Så, nu gör vi nytt försök här.
แจ็คสวัสดีครับก่อน
Svartikapp.
Så hej då bye bye ค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะแม่แป้งให้มา
Nej, men Ken, det var jättesvårt den här ja.
ดูแค่นี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ